เรียกได้ว่าช่วงนี้ทางการเวียดนามนั้นก็รุกหนักมากเลยครับ เริ่มเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามธุรกิจที่มีทุนจีนหนุนหลังอยู่ แล้วก็ส่งออกสินค้าไปยังที่ต่างๆ โดยเฉพาะอเมริกา ว่ากันว่าหลายหน่วยงานของเวียดนามนั้นก็ผลึกกำลังกันเลยทีเดียวครับ สินค้าจีนที่อยู่ในเวียดนามตอนนี้ก็โดนสอดส่องเข้มงวด วัตถุดิบจากจีนก็โดนตรวจสอบยิบ แหล่งที่มาของสินค้าในโรงงานก็โดนเช็คหมด แม้แต่ป้ายที่แปะว่า Made in Vietnam ก็ไม่รอดโดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ แล้วทำไมจู่ๆเวียดนามนั้นถึงลุกขึ้นมาทำแบบนี้ล่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพี่จีนของเรานี่นะครับ เขาก็ใช้เวียดนามเป็นทางผ่าน ส่งออกสินค้าไปอเมริกา เพื่อเลี่ยงกำแพงภาษีที่อเมริกาตั้งเอาไว้เองครับ แต่ทีนี้เนี่ยสหรัฐเขาก็ไม่ได้มานั่งหลับตาข้างเดียวนะครับ เขาก็กดดันเวียดนามสิครับ เวียดนามก็เลยต้องเริ่มสกัดเส้นทางนี้ ผลก็คือไอ้เจ้าช่องเส้นทางที่จีนเคยใช้ส่งของผ่านเวียดนามไปอเมริกา ตอนนี้ก็แทบจะโดนปิดตายไปแล้วนั่นเองครับ แหล่งข่าวชาวเวียดนามนะครับก็ได้กระซิบกระซาบมาว่าในช่วงหลังๆนั้นเองเขาก็ได้เห็นคนจีนแห่มาทำธุรกิจที่เวียดนามกันเยอะมากๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องม้วนเสื่อกลับบ้านไปแบบผิดหวังนะครับ เพราะว่าสินค้าในเวียดนามนั้นมันล้นตลาดแล้ว หลายปีที่ผ่านมานี่เองครับจีนก็ได้พยายามจะตั้ง Transshipment Hub หรือว่าศูนย์กลางการขนส่งสินค้า Transshipment ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่พอนโยบายภาษีตอบโต้ของอเมริกาออกมา ความพยายามเหล่านั้นมันก็แทบจะพังทลายลงมาเลยครับ เวียดนามที่เคยรับเอาอุตสาหกรรมที่มีการย้ายถิ่นฐานการผลิตจากจีนตามยุทธศาสตร์ China Plus One ตอนนี้ต่างก็ได้รับผลกระทบหนักสุดเลยครับ เจ้าของธุรกิจชาวจีนในเวียดนามหลายคนนั้นก็บ่นอุบเลยครับว่าทำธุรกิจในเวียดนามยากขึ้น โดยเฉพาะพวกที่เพิ่งจะมาเปิดโรงงานปีนี้ บางคนนั้นถึงกับบอกว่ารู้สึกหมดหวังเลยทีเดียวครับ มันก็ได้มีรายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับว่านักลงทุนจีนหลายรายในเวียดนามนั้นก็บอกว่าแผนสร้างโรงงานของพวกเขานั้นมันต้องหยุดชะงักไป คุณหว่องที่ปรึกษาธุรกิจคนหนึ่งครับเขาก็ได้เล่าว่าเขาทำงานหนักมากเพื่อให้บริษัทอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ของเล่นจากจีนหลายแห่งได้สัญญาเปิดโรงงานในเวียดนาม มีโครงการมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญต่อรัฐเลยครับ และลูกค้ารายหนึ่งก็ได้จ่ายเงินมัดจำไปแล้วด้วยซ้ำแต่พอมาเจอเข้ากับภาษีโหดๆทุกอย่างนั้นมันก็เบรกหัวทิ่มเลยทีเดียว คุณหว่องครับเขาก็เปิดบริษัทที่ปรึกษาในฮานอย ช่วยบริษัทจีนขยายตลาดมาเวียดนามนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือบริษัทจีนที่ต้องการจะเข้ามาหาโอกาสทางธุรกิจทำกำไรในเวียดนาม คุณหว่องเนี่ยครับเขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้ามาให้คำปรึกษา เพื่อให้บริษัทจีนเหล่านั้นครับสามารถบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจในเวียดนามได้ แล้วคุณหว่องนะครับก็จะได้เงินเป็นค่าจ้าง ค่าเหนื่อย ค่าสมองสำหรับการบริการนั้นครับ มันเป็นธุรกิจรูปแบบหนึ่งที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนั่นเองครับ สถานการณ์ร้านอาหารจีนในเวียดนามเองก็ดูไม่สู้ดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มีร้านอาหารจีนร้านหนึ่งที่เพิ่งจะเปิดได้ไม่นานก็เจ๊งไปแล้ว คอมเมนต์ชาวเน็ตบางคนนั้นก็ถึงกับบอกเลยครับว่าร้านอาหารจีนในเวียดนามน่ะมันแพงเวอร์ แล้วก็จ้องจะฟันแต่ลูกค้าคนจีนด้วยกันเองโธ่ น่าเศร้าไหมล่ะครับ กลายเป็นว่าเจ้าของธุรกิจจีนในเวียดนาม โดยเฉพาะพวกที่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากจีน และทำธุรกิจส่งออกต่อ ต่างก็พากันโดนผลกระทบหนักที่สุดเลยครับ ในขณะที่ธุรกิจจีนในเวียดนามกำลังปาดเหงื่อ ธุรกิจของเวียดนามกลับคึกคักขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจเวียดนามนั้นพวกเขาก็พึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก และตลาดใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คือสหรัฐอเมริกา แล้วพอเจอเรื่องกำแพงภาษี เวียดนามนั้นก็รีบเปิดโต๊ะเจรจากับสหรัฐทันทีเลยครับ แล้วก็เหมือนกับหลายๆประเทศครับ คือเวียดนามพวกเขาก็ได้ระงับการขึ้นภาษีตอบโต้เป็นเวลา เก้าสิบ วันตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนทำให้อัตราภาษีสินค้าส่งออกไปที่อเมริกานั้นลดเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ผ่อนผันนั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับอากาศให้เหล่านักธุรกิจได้พากันหายใจกันบ้างครับ โรงงานต่างๆก็ต่างรีบเร่งผลิตกันเต็มที่ บริษัทเวียดนามบางแห่งนั้นก็บอกเลยครับว่าออเดอร์นั้นล้นทะลักเข้ามาแบบไม่หวาดไม่ไหว บางเจ้านั้นก็บอกเลยครับว่าแค่เดือนเดียวเนี่ยเขาได้ออเดอร์เท่ากับทั้งปี บางเจ้าถึงกับบอกว่าผลิตไม่ทันแล้วครับ ไม่สามารถรับงานเพิ่มเติมได้อีกแล้ว ในโลกออนไลน์ครับ ชาวเน็ตจีนเองก็ได้ออกมาเม้าท์มอยกันใหญ่เลยครับว่าตั้งแต่ตอนที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งใหม่ๆ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน มันก็ได้มีสัญญาณเตือนแล้วว่าอย่าเพิ่งย้ายไปลงทุนหรือว่าผลิตอะไรที่เวียดนาม เพราะว่าโรงงานที่นั่นน่ะมันยังยุ่งอยู่มากแล้ว โรงงานในจีนเองก็ต่างต้องริ้นรนให้เพื่ออยู่รอดให้ได้ครับ แต่ในเวียดนามน่ะเรื่องจากมันก็ทำงานหนักจนแทบจะควันขึ้นเลยทีเดียว ไม่มีกำลังการผลิตเหลือแล้วจริงๆ supply chain ของจีนก็กำลังพังทลายออเดอร์ทั่วโลกกำลังเปลี่ยนทิศทาง และนี่นะครับ มันก็เป็นสงครามแย่งชิงกำลังการผลิตที่มันได้เริ่มขึ้นแล้วนั่นเองรองประธานสมาคมการค้าอิเล็กทรอนิกส์โลกของเวียดนามครับฮานเจ้า เขาก็ได้ออกมาบอกว่าตอนที่สหรัฐนั้นขึ้นภาษีรอบแรก ปริมาณการขนส่งสินค้าที่ท่าเรือไฮฟอง ในเวียดนามนั้นก็ได้ลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่พอการขึ้นภาษีโดนระงับชั่วคราว ยอดการขนส่งมันก็เด้งกลับขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ลูกค้าบางรายตอนนี้ก็ได้ส่งตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อยตู้ไปอเมริกา ซึ่งมันก็แสดงเห็นนะครับว่ามีความต้องการจากผู้ซื้อชาวอเมริกา ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ครับ ตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเปิดฉากสงครามการค้ารอบแรกกับจีน บริษัทจีนมากมายเลยครับ ตอนนั้นที่เริ่มย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนาม เพื่อเลี่ยงภาษี สิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ China Plus One นั้นก็คือการที่บริษัทต่างๆนั้นไปตั้งฐานการผลิตอีกแห่งหนึ่งนอกจีน เพื่อกระจายความเสี่ยง และนั่นนะครับทำให้เวียดนามนั้นกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลย ในปี สองพันสิบเก้า เวียดนามก็ได้อนุมัติโครงการใหม่จากบริษัทจีนถึง เจ็ดร้อยห้า โครงการ มูลค่ารวมแล้วก็เกือบ สองจุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น เก้าสิบ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าในปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับ การลงทุนของจีนในเวียดนามนั้นมันก็ได้เติบโตต่อเนื่องมาโดยตลอด ครอบคลุมทั้งอุตสาหกรรม สิ่งทอ เครื่องจักรการผลิต อิเล็กทรอนิกส์ และพลังงาน ปีนี้ครับ ค่ายรถยนต์อย่างเชอรี่กับจีนี่ พวกเขาก็ได้เข้ามาทำการตลาดในเวียดนามแล้วด้วย การลงทุนจากต่างชาติในเวียดนามปี สองพันยี่สิบสาม นั้นเพิ่มขึ้นถึง หนึ่ง ใน สาม ส่วน ซึ่งการลงทุนเหล่านี้ครับมันก็ไปลงที่ภาคการผลิตนี่แหละครับ ซัพพลายเออร์ของ Apple Intel Samsung ต่างก็มีโรงงานในเวียดนามกันทั้งนั้น ตอนนี้ Meta บริษัทแม่ของ Facebook ก็กำลังมองหาลู่ทางขยายธุรกิจไปที่นั่นเหมือนกัน บริษัทข้ามชาติใหญ่ๆตอนนี้ก็หันมาใช้กลยุทธ์ China Plus One กันมากขึ้นเรื่อยๆครับ การย้ายฐานการผลิตครั้งนี้ครับ มันก็ดันราคาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเพื่อนบ้านของจีนให้พุ่งสูงขึ้นไปด้วยนะครับ สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนกับตลาดบ้านที่ซบเซาในจีนเลยทีเดียว บริษัทอสังหาริมทรัพย์ เจ แอล แอล นะครับก็บอกว่าในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ พื้นที่ให้เช่าทั้งหมดในเอเชียสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินเดียนี้ทำลายสถิติยอดเช่ารายไตรมาสสูงที่สุดเป็นอันดับสองเลยนะครับไนท์แฟรงค์รายงานว่าไตรมาสแรกราคาบ้านในโฮจิมินห์ซิตี้นั้นพุ่งสูงขึ้นไปถึง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนทำให้เป็นหนึ่งในเมืองที่ราคาบ้านเติบโตเร็วที่สุดในเอเชียเลยทีเดียวครับ แล้วพอตัดภาพมาที่จีน สถานการณ์อสังหาริมทรัพย์มันก็ดูเหมือนจะมืดมนเยอะกว่ามากๆเลยครับ กลุ่ม ซี บี อาร์ อี เขาก็คาดการณ์กันนะครับว่าราคาค่าเช่าในเมืองใหญ่ๆของจีนนั้นจะลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ คริสเตียนลีครับหัวหน้าฝ่ายการวิจัยของไนท์แฟรงค์เอเชียแปซิฟิกเขาก็บอกว่าค่าเช่าในเวียดนามนั้นกำลังเพิ่มขึ้นรวดเร็วกว่าประเทศอื่นๆ เธอก็บอกนะครับว่าในขณะที่จีนมีตึกออฟฟิศใหม่ๆสร้างเสร็จเพียบ แต่ความต้องการนั้นกลับลดฮวบฮาบลงเลยครับ ในช่วงโควิดการก่อสร้างออฟฟิศในจีนนั้นมันก็เริ่มล่าช้าลง พอตอนนี้ supply เพิ่มขึ้น demand กลับตามไม่ทัน รายไตรมาสปี สองพันยี่สิบสาม ครับอัตราการว่างงานของตึกออฟฟิศเกรดพรีเมียมในเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นมันก็พุ่งขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนเมืองรอบๆอย่างหางโจวกับวูอันการฟื้นตัวของการเช่ามันก็ช้ามากๆอัตราการว่างมันก็ยังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับในเมืองอู่อันตึกออฟฟิศชั้นดีมันก็ว่างถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในแฟรงค์นะครับเขาก็คาดการณ์ว่าในเซินเจิ้นซึ่งเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางใต้ตึกออฟฟิศคุณภาพสูงหนึ่งในสี่จะไม่มีคนเช่าเลยครับแล้วพอมีตึกสร้างใหม่เสร็จเพิ่มขึ้นมาอีกในปี สองพันยี่สิบสี่ พื้นที่ว่างก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันครับ เอส แอนด์ พี Global นั้นก็ได้รายงานว่ายอดขายอสังหาริมทรัพย์ในจีนนั้นก็ยังคงลดลง ปัญหาเชิงโครงสร้างนั้นก็กำลังสร้างแรงกดดันให้กับบรรดาผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์มันก็ ยังคงมองหาจุดต่ำสุดกันต่อไปอยู่ครับ ในขณะที่ภาคอสังหาของจีนก็กำลังดิ้นรน หาเงินหานักลงทุน แต่บรรดานักลงทุนต่างชาตินั้นก็กลับหันไปสนใจประเทศที่ได้ประโยชน์จากการไหลออกของอุตสาหกรรมของจีนแทนซะอย่างนั้นครับ แล้วทำไมบริษัทจีนน่ะถึงกำลังจะแพ้ในการแข่งขันเรื่องกำลังการผลิตครั้งนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับก็บอกว่าช่วงหลังสงครามการค้าจีนอเมริกา บริษัทจีนจำนวนมากครับ พวกเขาย้ายโรงงานไปต่างประเทศเพื่อเลี่ยงภาษีสูงๆและพยายามรักษาการส่งออกด้วยการส่งออกต่อในช่วงแรกๆเนี่ยครับการลงทุนระลอกนี้มันก็ช่วยกระตุ้นการผลิตในประเทศอย่างเวียดนาม ซึ่งก็มีพรมแดนติดกับจีน และมีระบบสังคมนิยมคล้ายกันครับ เวียดนามเองก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลประโยชน์รายใหญ่สุดจากการย้ายฐานการผลิตของจีน ยอดการส่งออกนั้นก็พุ่งกระฉูดที่ดินอุตสาหกรรมนั้นมันก็เลยขาดแคลนสุดๆไปเลยครับ แต่พอการปรับโครงสร้าง supply chain ทั่วโลกมันเข้มข้นขึ้น บริษัทจีนเองครับก็จะเริ่มตามหลังคู่แข่งชาติตะวันตกแล้วครับ เหตุผลมันก็มีมากกว่าแค่สภาวะตลาดนะครับ มันยังคงเกี่ยวกับวัฒนธรรมการจัดการที่ฝังรากลึกในบริษัทจีนด้วย ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งก็คือแนวทางก่อมลพิษก่อน แล้วค่อยแก้ทีหลังครับ ในจีนนะครับการแลกเปลี่ยนระหว่างมลพิษกับการเติบโตอย่างรวดเร็วนั้นมันก็เป็นเรื่องที่สามารถยอมรับกันได้ แล้วก็เป็นอย่างนี้กันมานานนะครับ บริษัทจีนหลายแห่งนั้นก็เลยเอาโมเดลนี้ไปใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป๊ะๆเลยครับ ในเวียดนามนั้นมีโรงงานบางแห่งที่นักลงทุนจีนสร้างขึ้น ถูกจับได้ว่าปล่อยน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดแล้วก็ปล่อยก๊าซพิษ บางแห่งครับก็ละเมิดกฎหมายท้องถิ่นลักไก่ในเรื่องของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือการสร้างอาคารที่ผิดกฎหมาย การกระทำเหล่านี้ครับมันก็ได้จุดชนวนความโกรธของสาธารณชน และทำลายภาพลักษณ์ของประเทศจีนไปเยอะเลยทีเดียว ในหลายพื้นที่ของเวียดนามนั้นมันก็เลยมีการประท้วงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่มันก็เชื่อมโยงกับประเทศจีน รัฐบาลท้องถิ่น พวกเขาก็เลยต้องออกมาบังคับใช้กฎหมายแบบเข้มงวดซึ่งมันก็ทำให้ต้นทุนการดำเนินงานนั้นมันสูงขึ้น มันก็เลยทำให้บรรดานักลงทุนนะครับไม่มั่นใจตามไปด้วย อีกประเด็นหนึ่งครับก็คือเรื่องของสิทธิแรงงานครับ บริษัทจีนเนี่ยจะขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน ค่าแรงที่ต่ำ แล้วก็สไตล์การบริหารที่เข้มงวด แล้วพอเอาโมเดลนี้ครับไปใช้ในต่างแดน มันก็จะไปขัดกับความคาดหวังในเรื่องแรงงานในประเทศอย่างเวียดนามแล้วก็กัมพูชานั่นสิครับ มีรายงานบ่อยครั้งนะครับเกี่ยวกับการบังคับทำงานล่วงเวลา การหักค่าจ้างหรือแม้กระทั่งการปราบปรามสหภาพแรงงานในโรงงานจีนที่มีคนจีนเป็นเจ้าของครับในปี สองพันยี่สิบ โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ของจีนแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของเวียดนามก็เจอเข้ากับการนัดหยุดงานครั้งใหญ่ของคนงาน คนงานหลายพันคนครับเริ่มประท้วงเรื่องค่าจ้างต่ำแล้วก็การปฏิบัติที่โหดร้าย ตะโกนกันลั่นเลยครับว่ายอมไปทำงานให้บริษัทเกาหลีดีกว่า แล้วพอมาถึงเดือนมีนาคมปี สอง องพันยี่สิบห้า ครับ มันก็เกิดการนัดหยุดงานครั้งใหญ่อีกหลายครั้ง ในสัปดาห์เดียวนั้นนะครับ ก็จะมีบริษัทจีนที่ลงทุนถึง สิบ แห่งเจอกับการรวมตัวประท้วงของคนงานที่พวกเขาเรียกกันครับว่าการกู่รีดขั้นสูงสุด เหตุการณ์เหล่านี้ครับมันแสดงให้เห็นว่าไอ้ที่เรียกนะครับว่าความได้เปรียบทางด้านต้นทุนต่ำของบริษัทจีนนะครับ บ่อยครั้งมันก็จะต้องแลกมาด้วยสิทธิแรงงานแล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และพอความอดทนมันหมดลง กระแสมันก็ตีกลับมาสิครับ อีกปัญหาหนึ่งก็อยู่ที่วิธีการดำเนินธุรกิจของบริษัทจีน หลายแห่งนั้นยังคงพึ่งพา connection เส้นสายนั่นแหละครับ หรือว่าพื้นที่สีเทา ซึ่งมันเป็นวิธีที่อาจจะได้ผลในจีนนะครับ แต่พอไปเจอระบบในประเทศอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซีย มันก็จะจะแบบไปกันไม่ได้เลยนะครับ มีรายงานการเปิดโปงกรณีที่บริษัทจีนครับได้ที่ดินมาด้วยข้อตกลงที่ไม่โปร่งใสติดสินบนเจ้าหน้าที่หรือเรียกภาษีการละเมิดเหล่านี้ครับ มันก็ทำลายการแข่งขันที่เป็นธรรมและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากประชาชนเลยครับรัฐบาลท้องถิ่นก็เลยต้องเพิ่มการตรวจสอบที่แบบเข้มงวดมากขึ้นไปอีกครับ และแม้ว่าจะย้ายการผลิตไปเวียดนามแล้วก็ตามครับ ธุรกิจจีนหลายแห่งนั้นก็ยังคงต้องพึ่งพาวัตถุดิบเครื่องจักรและบรรดาวิศวกรจากจีนอย่างหนักนะครับ อเมริกาและประเทศอื่นๆก็คอยจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และก็มองว่าสินค้าเหล่านี้น่ะโดยพื้นฐานแล้วก็ยังคงเป็น Made in China อยู่ดี ผลก็คือสินค้าบางอย่างนั้นก็ยังคงโดนภาษีแล้วก็ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีอยู่ และนี่นะครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าบริษัทจีนเองน่ะก็ไม่ได้แยกตัวออกจากระบบของจีนแบบแท้จริงนะครับ และพวกเขาก็ยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงขั้นสูงอยู่นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับประเทศอย่างเวียดนามแล้วก็อินเดียก็กำลังเห็นราคาอสังหาริมทรัพย์และค่าเช่าที่ดินอุตสาหกรรมที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างในเวียดนามราคาที่ดินในเขตอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญบางแห่งนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในเวลาเพียงไม่กี่ปี ค่าครองชีพแล้วก็ค่าจ้างคนงานนั้นก็สูงขึ้นตามไปด้วยครับสำหรับบรรดาเหล่าบริษัทจีนครับที่เคยหวังว่าจะลดต้นทุนด้วยการเปลี่ยนแปลงประเทศแหล่งกำเนิดสินค้า การย้ายฐานการผลิตครั้งนี้มันก็กลับกลายเป็นภาระทางการเงินไปซะอย่างนั้นแหละ กลับมาที่จีนครับสถานการณ์นั้นมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ครับ ตลาดอสังหาริมทรัพย์เองก็ยังคงซบเซา ไม่ว่าจะเป็นบริษัทแล้วก็บุคคลทั่วไปต่างก็ต้องสูญเสียมูลค่าสินทรัพย์ไปพร้อมๆกันครับ ธนาคารนั้นก็เริ่มเข้มงวด มีนโยบายการให้สินเชื่อที่แบบมากขึ้นไปอีกครับทำให้บริษัทจีนนั้นก็หาเงินทุนไปขยายกิจการในต่างประเทศได้ยากขึ้น แล้วพอเจอต้นทุนในต่างแดนที่มันสูงขึ้น บวกกับเงินทุนในประเทศที่มันหดหายไป มันก็เลยทำให้หลายๆบริษัทครับต้องติดแงกอยู่กลางทางนั่นเองครับไปไหนไม่ได้ เพราะว่าจะอยู่จีนต่อก็จะเจอภาษีสูงๆและการปฏิเสธจากตลาดต่างชาติ แต่จะย้ายไปต่างประเทศมันก็จะเจอต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยกฎระเบียบที่เข้มงวดกว่าเดิม ไม่ว่าจะไปทางไหนครับ มันก็ลำบากทั้งนั้นเลยครับสำหรับพวกเขา แต่ว่าในทางตรงกันข้ามครับบรรดาบริษัทฝั่งตะวันตกพวกเขาก็ดูเหมือนว่าจะคิดได้เร็วกว่านั้นครับ การที่ปรับเปลี่ยน supply chain นั้นมันไม่ใช่แค่ การย้ายที่ตั้งโรงงาน มันยังเกี่ยวกับการปรับปรุงธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบขององค์กรด้วยบริษัทอย่างซัมซุงแล้วก็ Apple ครับ ลงทุนมหาศาลในอินเดียและเวียดนามในการเลือกซัพพลายเออร์ พวกเขาเน้นในเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อม สิทธิแรงงาน และความโปร่งใส เป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือการสร้างเครือข่าย supply ในท้องถิ่นที่ยั่งยืนและมั่นคง มาถึงตรงนี้นะครับ เรื่องราวที่มันคลาสสิกแล้วก็สะท้อนภาพของธุรกิจจีนในเวียดนามได้ชัดเจนสุดๆนั่นก็คือเรื่องของมอเตอร์ไซค์จีนครับ เมื่อสัก ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ถ้าไปเดินตามท้องถนนในเวียดนามนั้นมอเตอร์ไซค์สิบ คันจะเป็นแบรนด์จีนสักแปดคันเลยครับ เยอะใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าไม่ถึง ห้า ปีครับ มอเตอร์ไซค์จีนนั้นกลับล้มครืนไม่เป็นท่าในตลาดเวียดนามเลยครับ ตอนที่บริษัทจีนอย่าง Lifan แล้วก็ Longqing เข้าไปบุกตลาดเวียดนามใหม่ๆ พวกเขาก็ใช้กลยุทธ์ตัดราคาแบบดุดันนะครับ มอเตอร์ไซค์ขนาด หนึ่งร้อย ซีซี จากราคาเดิมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทครับ ลดลงเหลือแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ไม่ถึงหมื่นบาทครับ ถูกกว่ารถญี่ปุ่นเกินครึ่ง แบรนด์รถญี่ปุ่นเนี่ยตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับ เสียส่วนแบ่งตลาดไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าภายในเวลาแค่ ห้า ปีครับ แบรนด์จีนที่เคยครองตลาด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับลดฮวบฮาบลงมาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริษัทญี่ปุ่นอย่างฮอนด้ายามาฮ่านั้นกลับมาทวงคืนบัลลังก์ครองส่วนแบ่งตลาดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เรื่องนี้เองมันก็มีบทเรียนสำคัญสำหรับบริษัทจีนครับที่คิดจะไปบุกตลาดโลกเลยทีเดียว หลังจากการตัดราคาแบรนด์ญี่ปุ่นจนกระจุยกระจาย มอเตอร์ไซค์จีนนั้นก็ครองตลาดได้อยู่พักหนึ่งครับ ความสำเร็จนั้นมันก็ดึงดูดให้แบรนด์จีนอื่นๆนั้นแห่กันไปตามเข้าไปในเวียดนามอีกเพียบเลย ในเวลาแค่สองปีครับมีบริษัทมอเตอร์ไซค์จีนเกือบห้าสิบบริษัทเข้าไปอัดกันอยู่ในเวียดนาม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับท่านผู้ชม มันก็เกิดสงครามราคาขึ้นครับ ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าหั่นแหลกเลยครับ ลดแหลกลานกันทุกเดือน ราคาขายส่งบางที่นั้นยังต่ำกว่าต้นทุนการผลิตเสียอีก ลดลงไปเหลือไม่ถึง สองร้อย เหรียญ อย่างกรณีของ Lifan นี่นะครับ ขายมอเตอร์ไซค์ในเวียดนามคันหนึ่งได้กำไรประมาณแค่ สามสิบถึงห้าสิบ หยวน ร้อยกว่าบาทถึง สองร้อย กว่าบาทครับ นี่นะครับ มันแทบจะเป็นการกุศลไปแล้ว ไม่ใช่ธุรกิจแล้วครับ จุดที่เลวร้ายที่สุดนะครับในเรื่องนี้ก็คือ ตอนที่บริษัทต่างๆนั้นเริ่มลดต้นทุนแบบไม่สนอะไรแล้วครับ เพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถอยู่รอด เหล็กที่ใช้ทำโครงรถน่ะจากเดิมที่แบบหนา หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร มันก็ต้องลดลงครับให้เหลือ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ความแข็งแรงของโครงสร้างนั้นมันก็ลดลงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนอย่างการชุบสีด้วยไฟฟ้าหรือการเคลือบกันสนิมนั้น มันก็จะโดนตัดออกไปครับ อายุการใช้งานการป้องกันสนิมจากเดิม ห้า ปีน่ะมันก็จะเหลือแค่ปีเดียว เพราะว่าพวกเขาน่ะลดต้นทุนเองครับ ภูมิประเทศเวียดนามส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภูเขาครับ มอเตอร์ไซค์นั้นมันก็ต้องทนทานมากครับ แต่ว่ารถจีนน่ะมันก็เริ่มพังแค่ในเวลาเพียง แปด เดือน เครื่องยนต์ก็ต้องซ่อมใหญ่บ่อยกว่ารถญี่ปุ่นถึง หก เท่า เจ้าของรถหลายคันครับก็ต้องซ่อมรถตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็รถเสียกลางทางไปอู่ซ่อมเป็นประจำ เพราะว่าปัญหาคุณภาพนี่แหละครับ มอเตอร์ไซค์จีนน่ะจากเดิมที่เคยมีชื่อเสียงว่าราคาถูกคุ้มค่า มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของของคุณภาพต่ำไปแล้ว ในปี ส สองพันห้า ครับมันก็มีการสำรวจในสื่อเวียดนาม การรับรู้แบรนด์มอเตอร์ไซค์จีนนั้นสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่มีคนมองในแง่บวกแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับท่านผู้ชม สงครามราคาที่มันไม่จบไม่สิ้นสุดท้ายก็ทำให้รัฐบาลเวียดนามนั้นต้องยื่นมือเข้ามาแทรกแซงครับ ถึงแม้ว่าราคาที่ถูกลงมันจะเขี่ยแบรนด์รถญี่ปุ่นออกไปได้ แต่มันก็ทำให้อุตสาหกรรมในประเทศของเวียดนามเองก็ต้องตกไปอยู่ในความเสี่ยงไปด้วยครับ ในปี สองพันสอง รัฐบาลเวียดนามนั้นก็เลยออกมาตรการจำกัดโควต้าการนำเข้า และขึ้นภาษีนำเข้าเป็นสองเท่า แถมยังผลักดันให้มีการผลิตในประเทศมากขึ้นอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยครับคือรัฐบาลนั้นหยุดออกใบอนุญาตให้โรงงานต่างชาติแห่งใหม่ๆ ซึ่งมันก็ไปตัดทอนช่องทางการดำเนินงานอย่างถูกกฎหมายของบริษัทจีนไปเลยครับ ถึงจุดนั้นครับบริษัทจีนก็เพิ่งจะรู้ตัวแล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่พร้อมเลย ชิ้นส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขานั้นมันนำเข้ามาจากจีน แล้วพอภาษีมันโดดจาก สิบห้า ไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนมันก็พุ่งกระฉูดติครับ ในขณะที่บริษัทญี่ปุ่นเตรียมตัวกันมาหลายปีก่อนหน้านั้นแล้ว อย่างฮอนด้าเนี่ยครับ สร้างโรงงานในเวียดนามมาถึง หก แห่ง แล้วก็ปรับการผลิตชิ้นส่วนให้เป็นของท้องถิ่นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บริษัทจีนครับกำลังดิ้นรนเอาตัวรอด แบรนด์ญี่ปุ่นนั้นก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อยึดส่วนแบ่งการตลาดที่เสียไปกลับคืนมาให้ได้นั่นเองครับ แล้วพอไม่มีกำไรบริษัทจีนนั้นก็แทบจะไม่มีเงินไปลงทุนด้านการวิจัยหรือนวัตกรรม เทคโนโลยีของพวกเขานั้นก็เลยหยุดพัฒนาไปเลยครับ ในปี สองพันสาม รัฐบาลเวียดนามก็เลยออกนโยบายขั้นเด็ดขาดเลยว่าถ้าบริษัทจีนไม่สามารถปรับการผลิตให้เป็นของท้องถิ่นก็จะถูกแบนห้ามขายในประเทศไป บริษัทจีนครับก็เลยถูกบีบให้ต้องถอนตัวออกไป เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพวกเขาน่ะก็ไม่ยอมปรับตัวครับแต่เลือกที่จะถอนตัวออกไปแทนแหมอะไรจะขนาดนั้นน่ะนะ แล้วพอปี สองพันสิบแปด ครับมอเตอร์ไซค์จีนนั้นมันก็เหลือส่วนแบ่งทางการตลาดในเวียดนามแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ความสำเร็จที่เคยรุ่งโรจน์ในอดีตนั้นมันก็พังทลายลงไปไม่เหลือเยื่อใยอะไรดีนะครับหัวใจสำคัญของการล่มสลายครั้งนี้ก็คือกลยุทธ์ทางธุรกิจที่มองการไกล บริษัทจีนครับพวกเขาเนี่ยจะมุ่งเน้นแต่การแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดครับโดยไม่สนใจกำไรที่แบบยั่งยืน การลงทุนในเทคโนโลยี การพัฒนา supply chain แล้วก็ความเสี่ยงด้านนโยบายเลย ธุรกิจนี้มันก็เหมือนกับสงครามจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าชัยชนะที่แท้จริงน่ะมันไม่ได้มาจากการทุบคู่แข่งให้ตายด้วยราคาถูกอย่างเดียวนะครับ การล่มสลายของแบรนด์มอเตอร์ไซค์จีนในเวียดนามมันก็พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่าของถูกแต่ไร้คุณภาพ มันก็เหมือนกับสร้างบ้านบนกองทรายครับ ลมพัดแรงทีเดียวน่ะ มันก็พังคลื่นลงมาหมดแล้ว การใช้ราคาต้นทุนที่ต่ำมันก็เป็นกลยุทธ์ตัดคอกันเองครับ สุดท้ายมันก็ทำลายบริษัทตัวเองทั้งนั้นแหละครับ ลองคิดดูนะครับ ราคาที่ต่ำเกินไปน่ะ มันก็สร้างผลกำไรได้ไม่เพียงพอ ไม่สามารถจ้างงานในเงื่อนไขที่เป็นธรรมได้ใช่ไหมครับ ไม่มีเงินทุนไปวิจัยหรือพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ไม่สามารถรักษาคุณภาพสินค้า หรือคุณภาพของแบรนด์เอาไว้ได้ สุดท้ายแล้วครับบริษัทที่พึ่งพากลยุทธ์แบบนี้เนี่ยก็จะถูกกำจัดโดยคู่แข่งที่ดุดันยิ่งกว่าอยู่ดีครับ มีแต่การมุ่งเน้นที่คุณภาพการทำกำไรที่สมเหตุสมผล เท่านั้นนะครับที่จะทำให้บริษัทสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จในระดับโลกได้อย่างมั่นคงครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกนะครับว่าความล้มเหลวของกลยุทธ์การส่งออกต่อของบริษัทจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นน่ะมันก็ไม่ได้เกิดจากการพังงาดขึ้นมาของประเทศอื่นๆหรอกนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมทางธุรกิจของจีนที่ปรับตัวเข้ากับโลกภายนอกนะครับ มันปรับตัวไม่ได้ครับ และมันก็ยังคงเป็นปัญหาที่หมักหมมมานาน อย่างการทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่สนใจโลกครับ การขูดรีดแรงงาน การไม่สนใจกฎหมายท้องถิ่น แล้วก็การพึ่งพาการจราจรในห้องลับนะครับคือแบบพูดตรงๆเลยนะครับ ก็คือแบบใช้เส้นนะครับ เส้นสายนะโอ้โหทุจริตคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในห่วงโซ่มูลค่าในโลกปัจจุบันนี้ครับ ที่ต้องการความรับผิดชอบ และความยั่งยืนนั่นเอง ถ้าบริษัทจีนไม่ยอมยกเรื่องในเรื่องของแนวคิดการทำธุรกิจแบบฉาบฉวยระยะสั้นของตัวเองแบบนี้ครับ การพึ่งพากลยุทธ์ส่งออกต่ออย่างเดียวน่ะมันก็คงจะไม่เพียงพอที่จะรักษาสถานะผู้ผลิตระดับโลกของพวกเขาไว้ได้หรอกครับ ในอนาคตนั้นมีแต่คนที่เติบโตด้วยการทำตามกฎกติกา แล้วก็เคารพคุณค่าร่วมกันเท่านั้นนะครับ ที่จะมีที่ยืนจริงๆใน supply chain ยุคใหม่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องราวในคลิปนี้เข้มข้นแต่ก็ได้ข้อคิดเยอะเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ โลกของธุรกิจมันเป็นอะไรที่แบบไม่แน่นอนจริงๆครับ การปรับตัวการเรียนรู้แล้วก็มองการไกล มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ